ทำไมต้องอ่านหนังสือทำไมต้องอ่านหนังสือ
พี่ป่อ ณัฐวุฒิ สกิดใจบอกค่ะว่าการอ่านคือพื้นฐานที่สำคัญที่สุด
จริงๆเขาฝากมาเป็นสิบปีแล้วนะฮะเป็นสิบเป็นยี่สิบปีแล้วผมต้องพูดอย่างนี้ฮะคือน้องๆครับ พี่เชื่อว่าจากประสบการณ์ของพี่ไม่ว่าจะเป็นงานละครหรืองานพิธีกรเนี่ยนะฮะเชื่อไหมฮะ basic ง่ายๆของการเป็นคนบุคคลที่มีความสามารถด้านนี้มากๆพี่เคยคุยกับหลายคนพิธีกรเก่งๆมากมายล้วนแล้วแต่มีพื้นฐานจากการอ่านทั้งสิ้นการอ่านเป็นการทำให้สมองเราพัฒนาด้วยสองเรามีเราจะมีลิ้นชักลิ้นชักคำศัพท์ต่างๆซึ่งเวลาเราอ่านแล้วโอ้เราคำนี้เด็ดจังเลยเราจะเก็บไว้ในสมองแล้วก็เก็บซ่อนไว้ในลิ้นชักของเราณวันหนึ่งเราเปิดลิ้นชักอันนี้เอาออกมาใช้คนจะรู้สึกว่าโอ้คุณเก่งจังเลยแต่หารู้ไหมครับมันก็คือเราไปก๊อปปี้เราไปหยิบคำเด็ดๆคำเท่ๆมาจากการอ่านนี่แหละครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าจริงๆการอ่านแล้วมันเป็นทักษะในหลายๆด้านนะครับไม่ว่าน้องจะไปทำงานไป present งานต่างๆให้อาจารย์ไม่ว่าจะเป็นงานเซลล์เป็นการพูดคุยต่างๆเพราะฉะนั้นการอ่านเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็น basic basic ของการพูดด้วยซ้ำคนพูดเก่งไม่ได้หมายความว่าอ่านเก่งแต่คนอ่านเก่งมักจะทำให้คุณพูดได้ดีมักจะทำให้คุณพูดได้มีอย่างมีระบบมีระเบียบมากขึ้นและน่าฟังเพราะฉะนั้น ฝากเรื่องการอ่านไว้มากๆเลยนะครับถ้าคุณยังไม่ได้อ่านณวันนี้วันนี้อ่านก่อนเลยครับอ่านสิ่งที่รักอ่านสิ่งที่ชอบวันหนึ่งคุณก็จะพัฒนาเรื่องการอ่านไปเรื่อยๆขอให้โชคดีครับ
สนับสนุนให้คนไทยรักการอ่านโดย ซีเอ็ดบุ๊คเซ็นเตอร์